พอเจก่อนมีอะไรไหม ตอนนี้เป็นเวลา
อันนี้เราจะมา
20:45
ล่าท้าผีนะครับเอ้ยไม่ใช่
มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วไปดูอะ
วันนี้เราจะมา
ประสบการณ์ขน
ขนตูดลุก
ไม่ใช่คุณเล่นแล้วนี่มาอวยพรวันเกิดเจนะครับ ขอให้ เจมีความสุขมากๆทำใหญ่ทำยาวครับ
ทำเยี่ยมยาวอ่ะคุณละครับ
ครับผมนะขอให้เจครับอย่ายาวคนเยอะครับ
ก็ครับขอให้มีความสุขครับแค่นี้
โอ้ ไม่ให้พอไม่เหมือนคนอื่นเลย
ไปแล้วครับ
น้องมีอะไรจะอวยพรให้เจไหมครับ
ไป
มีอะไรจะอวยพรให้เจไหมครับ
ก็ขอให้เจมีความสุขมากครับ
Happy birthday to you.
เจ เฮ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ช่วงเวลาแห่งความสุขของเจนะครับ
Happy birthday to you.
เราได้ขอเก็บ ภาพนี้ไว้โอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้ก็เป็น วันคล้ายวันเกิดของน้องเจเจนะครับ ขอให้ เรียนเก่งๆแล้วกันนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นลูกที่ดีของ
เอ๊
พ่อแม่นะครับหรือว่าป้าของเราเนาะ ป้าเอื้อของเราเองนะครับน้องซาร่านะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
Happy birthday to you.
เค้กหน่อยถ่ายเค้กหน่อย ตัดเค้กเขาตัดให้แล้ว นี่ครับ ถ่ายที่เค้กครับ เค้กไม่ต้องตัดนะครับเขาตัดมาให้แล้วสุดยอดปะล่ะ
ตะตันเลยอ่ะ นะครับ ลาไปก่อน
เค้กครับเค้กเค้กอวยพรวันเกิดให้เจนะครับ อวยพรวันเกิดให้เจนะครับ
ก็ขอให้เจมีความสุขนะครับ ก็
เฮ้ยต้องถามพ่อเจเลย
เรื่องปั่นๆก็ ให้โอเคกัน
ต้องถามพ่อเจถามพ่อเจ
โอเจ พ่อครับ มีอะไรอวยพรให้เจไหมครับ
ก็ขอให้เป็นเด็กดี เป็นเด็กที่ มีความรู้ความสามารถ เป็นกำลังที่ดีให้กับ วงตระกูลประเทศชาติต่อไปนะลูกนะ เป็นเด็กดีสำคัญต้องเป็นเด็กดี
ครับ
พี่ซันเป็นแบบอย่างอยู่แล้วล่ะ
ลาลาลา